แฟนคลับบ้านเอบีบ้านแฟนบอยสีชัยแฟนคลับใจเกินร้อยเช่นเดียวกันนะครับ เออมันมันมันทำคนเดียวไม่ได้เนี่ยครับมันต้องขอแรงขอพลังจากทุกๆคน แล้วก็วันนี้นะครับผมมีคอนเสิร์ตของคุณแอนก็จะไปที่กรุงเทพนะฮะน่าจะเดินทาง ค่ำนี้นะครับมีคอนเสิร์ตกรุงเทพแต่ผมมาคอนเสิร์ตอยู่มมสอยู่ใกล้ๆบ้านเลยนะครับอยู่สร้างดังนะครับงานท่านสุทินลุงสุทินนะครับอดีตรัฐมนตรีกลาโหมจัดงานของดีอีสานอยู่มมสนะครับก็จะนำ ทีมงานมามามอบความสุขสองชั่วโมงครับสี่โมงถึงหกโมงเย็นวันนี้นะครับนี่กำลังจะเริ่มหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลครับไม่กำลังใจด้วยครับโดนๆเทือในช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้คือ ถ้างานไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือคือจริงๆมันต้องเป็นหยุดของพวกเราเพื่อที่จะฟอร์มวงใหญ่เนาะแต่ว่างานลักษณะนี้คืองานแบบคือสำคัญจริงๆถึงรับ นะครับ สำคัญอีหลีจังรับนะครับก็อยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศหน้าเวทีนะแล้วก็ถ้าใครมาไม่ได้ก็กดลิงก์ที่ปักหมุดครับเดี๋ยวผมไลฟ์แถมให้แล้วที่คนจะได้ดูเต็มๆก็คือวันที่สิบสองในกลุ่มนะครับ อี พี ที่หก สิบสองสิงหาคมวันแม่ก็มีน้องกีตาร์นิพาพรแกรมมี่โกนะครับที่จะมอบมอบเสียงเพลงเพราะๆเพิ่นอ้าดีนางหนีมืดเลยคนสารคามบ้านเขาเนี่ย คือเสียงเนี่ยอัจฉริยะอีหลี นะเป็นนักร้องแบบคือค่อนข้างที่จะครบ นะฮะแต่ตอนนี้น้องกับพึ่งพึ่งเขาวงการนะพี่น้องก็ต้องใช้เวลามาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างตัวตนนะสร้างเขาเรียกว่าอะไรสร้างฐาน สร้างความแข็งแรงให้กับชื่อเสียงนะครับผมก็มาเราก็จัดโชว์จัด production ใหญ่ๆให้น้องเลยส่งน้องกีตาร์นิพาพรทุกคนก็จะได้มาฟังเพลงเพราะๆของน้องนะครับ ในวันที่สิบสองแต่ว่าวันนี้ผมจะไลฟ์บรรยากาศงานวันนี้อยู่ในกลุ่มนั้นเช่นเดียวกันนะครับแถมเข้าไปแต่เอาโทรศัพท์ไลฟ์เด้อพี่น้อง นะครับ
มาลง มาลง
แชร์แล้วครับขอบคุณมากครับผม โทรศัพท์ลูกหลานสามีปั่นวนไปจ้าทั้งบ้านมีกี่เครื่องเอามาเรียงกัน ใครกำลังปั่นอยู่ถ่ายรูปมาอวดบอยหน่อยส่งมาที่
มาลง บอกมาลง
เฟซส่วนตัวบอยศิริชัยนะครับ เอามาอวดหน่อยว่าปั่นให้หรือเปล่า ถามหาสายปั่นนี่เหมือนขึ้นหอดสายปั่น ขึ้นหอดรถทัวร์ เอาทัวร์ไปลงยอดวิวให้แอนอรดีแน่ชี้เสือ อวตารทั้งหลายนั่น ผู้ใดอยากด่าผมก็ไปด่าในช่อง เพลงที่เสิร์ฟได้เลยเด้อมัน ใส่เต็มที่เลยผมชอบ และต้องขอบคุณด้วยถ้าไปจริงๆไปบุรีไปยังก็ได้ครับ รับเข้ากล้องหน่อยค่ะ โอเคครับผม รับแล้วครับ กดไปแล้วครับนี่มาแล้วโอ้ทางนั้นก็แต่งหน้าเหมือนกัน ก็เวลามันกระชั้นชิดเดินทางห้าโมงก็เลยแต่งหน้า จากขอนแก่นไปเลย หลังบ้านแสนกว่าวิวแล้วแสนสองแล้วครับ
เฮ้ทอย
อืม ป้าดช่างแต่งหน้า ทำผมกิตติมศักดิ์
มี
เออ
มีแตะปลาแดกด้วยนี่
อืมไม่ใช่กินปลาแดกค่ะ
ตำนานช่างแต่งหน้าเมืองขอนแก่น
อุ้ยไม่เป็นตำนานแล้วล่ะ
เออเขาก็ทำกิจกรรมกิจการหลายอย่างไงช่วงเนี้ย
เสียงมันเบามากเลย
เราเพิ่งดีกันค่ะ
สุดๆแล้วทำไมเสียงมันเบาๆเนี่ย
ใครซื้อเสื้อตัวนี้มาให้ก็ไม่รู้นี่ สีส้ม
ทั้งวันทั้งคืนตอนนี้เห็นบอกว่าหลายบ้านนะครับแฟนคลับหลายหลายกลุ่มเนี่ยนัดกันที่จะปั่นวิวช่วงเวลาหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มนะก็คือเปิดฟังซ้ำๆบ่อยๆวนไปเรื่อยๆทั้ง ทั้งสักสองสามชั่วโมงต่อเนื่องกันเดี๋ยวเพลงผัดเพื่อที่จะให้เพลงติดมาแรงนะครับกดแชร์กดไลค์แล้วก็อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพลงชีเสิร์ฟนะครับค้นหาได้เลยใน YouTube ในแอปแดงนะครับพิมพ์เข้ามา ชีเสิร์ฟนะครับของแอนอรดีเดี๋ยวกสิมาเองครับขอบคุณทุกท่านที่รักแล้วก็สนับสนุนพวกเรา เอ บี นะครับผม